君はそうなの。僕はやりちんちんのオスだよ。
โอไฮโอสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับช่องเอ๊ะช่องอะไรนะ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง RUY Station นะคะ เจ็บคอ
โอไฮโอมินาซังคอนนิจิวะช่องของเราเป็นช่องใสๆใสจริงหรือเปล่า อันนี้ต้องไปตามดูเอาเองแล้วกันนะคะ
โอ้ย
มีใครรู้ชื่อเพลงนี้บ้างไหม
君はそうなの。僕はやりちんちんのオスだよ。